หลานเหยหลานขจายลูกเจ้าวักน้ำสวยหน้าอย่านอนขจายลูกเตอะฟังกำอีปูสอนอีปูมวยมอนไผจะสอนหลานได้ เนี่ยเวียกเนี่ยสวนให้นาเหนือใต้บกถางตัวไปมันเนี่ยมีตี้ทำกินพวนดินอย่าละจะปะผลขึ้นไปลูนปลูกฝังกล้วยไม้ใหญ่โตบ่สูนเอาไว้เป็นทุนห่ำเฮียนไปหน้า พ่อแม่เปิ้นสอนอย่างงอนหนีหน้าขึ้นเสียงวาตาตาฮบ คนที่เป็นโจรขโมยอย่าคบก้อยลบหลีกคือเดียวเวยของเปิ้นวางไว้อย่าได้ยิดฉวยเจ้าของเปิ้นตัวหลานจักเสียหน้าหลานจักเสียหน้าเนื้อหลานเน้อ <laughs> ก่อนอื่นที่จะเล่าเรื่องสุขภาพนั้นเฮามาช่วยกันอี้บดีวะฮะ เฮาคนไทย ใจของไทย อุดหนุนไทยเงินบ่ไหลออกนอกประเทศเข้าท่านะเฮ้ย ก็ลองฟังกว่านะครับเพื่ออาจจะ ถูกใจบรรนักกันน้อยทีเดียวล่ะครับ สายลมจอยพลอยฮือสอดคิดติดต่อถ้อยห้อยเป็นกำจ๋าเรื่องของชีวิตมากด้วยปัญหาหลายในยาเก็บมาเล่าอู้ หากควรสนใจคนไทยจุผู้ช่วยกันตรองดูที่ย้ำ ทรัพย์อยู่ในดินสินอยู่ในน้ำเป็นกำเก่าเกื้อนมนาน มาถึงบัดนี้มันเก่าเกินการสมัยโบราณโลกมันยังกว้าง ถิ่นไผเมืองมันริร่ำต่ำสร้างบ่ฟังลนลานลึกลับ จตุปัจจัยใจของใจต้องการนักผืนแผ่นผ้ายุกยา อาหารข้าวน้ำอยู่ที่อยู่เกหาไทยถิ่นล้านนาตัวเองเปิ่งได้เฮาเคยเปิ่งตัวเองนะครับ ติดต่อแลกขายตามแดนแคว้นใกล้ แค่แก้วลาวไตม่านเงี้ยว ขึ้นล่องนาวามักกาลดเลี้ยวปีนป่ายห้วยดอยจัน งัวควายจ้างม้าละวางต่างกันหาบหามแบกยันพดเหนือเมื่อใต้ กี่หูกต่อตำเฮาก็ทำกันได้ใจกันไปในถิ่นทับ วัตถุวัฏฐาบนาอบอคณานับเฮาช่างต่ำสร้างกันเอา อยู่มาแต่เนิ่นเฮาบ่เปิ้งไผ่เขาชะไหนไทยเฮาอยู่กันมาได้แต่กะโอ้เฮาอยู่มาได้อย่างใด มาบัดนี้เหยโลกเฮามันแคบใบสังคมไทยเสื่อมสุด วิทยาการก้าวหน้ารีบรุดมหาอำนาจเอตัวนำเขาปฏิวัติอุตสาหกรรมด้านวัตถุธรรมมากหนำใหญ่มาก ระบบแรงงานประสานก้าวหน้าผลผลิตออกมาเอ่อล้น พัฒนาการวิจารณ์คิดค้นวิเศษขึ้นตึงวันลอยเหินฟากฟ้าคว้าเหยียบดวงจันทร์บสังกำมันแค่โลกต่ำใต้ เขตแคว้นแดนไก่ก็เหมือนอยู่ใกล้ใจยวดยานไปชั่วพัก บรรทุกสิ่งของเนืองนองทะลักไหลหลั่งเข้าเลอเมือง มันยวนยั่วนักเขาชักจ่ายเปลืองเงินไหลออกเมืองมันเรื่องแสบเศร้า บ่คิดบ่หันสำคัญและเจ้าเฮาเสียดุลไปแต่ตัก สินค้ามากหลายซื้อขายคึกคักแม้นท่านจ้องมองไป วัตถุสปะจตุปัจจัยของผลิตในไทยบ่ใจน้อยๆ คุณภาพหรือ ใจเลวต่ำต้อยพินิจดูที่ทรัพย์ เฮาทำของดีนะครับมีสารพัดวัตถุก่อสร้างอาคาร เครื่องเขินโบกฮักสลักต่อสารอาหารมักดองกระป๋องของแห้ง ประเทืองผิวผางสำอางฝุ่นแป้งผืนแพรพันดอกยก ชำร่วยของขวัญฝรั่นงันงกจกจ่ายหิ้วติดมือ รำพันปบ่แป้มีแน่หลายเหลือเขือเลือกเอาซื้อไว้ใส่ตู้ เฮามาวกถึงปัญหาข้ามาไข่อู้สู่เฮาไทยพี่น้องเฮามาเข้าใจกันฉันทาร่วมป้องเอาใจไฟข้องของไทย เพื่ออนาคตได้สดผ่องใสปลุกนิยมไทยไพศาลแผ่กว้าง เต้ากับเฮารวมกันเสกสรรร่วมสร้างสยามอาณาเขตค่าย เศรษฐกิจบ่ตกต่ำจ้อยเงินบาทได้สมดุลไทยทำไทยใจเงินไทยบ่สูญก็หมุนวนเวียนเปลี่ยนมืออยู่ใกล้ สินค้ามากหลายไทยเขาก็ทำได้ยังขายออกไปนอกซ้ำ ของทำในไทยไทยช่วยเติมก้ำหนุนส่งให้เงินดี เฮาท่านลองคิดหากงานมันบ่มีคนว่างงานมีบ่ดีเลยเจ้า ควรผ่อนซื้อหาสินค้านอกเข้าของเฮาทำซื้อใจ สนับสนุนผู้คนยากไร้คือมีที่ได้งานทำ ควรพัฒนาอุตสาหกรรมคนมีงานทำคือผลที่ได้ คนยิ่งเกิดหลายวุ่นวายเดือดไหม้ปัญหายิ่งมีซับซ้อน เรื่องปัจจุบันจมกันเดือดร้อนนักหน่องค่อนกังวล คดโกงยักย้ายวุ่นวายถ่ายขนขโมยขโจรชกฉวยปล้นจี้ โอ้ยมันต่างกันไกลสมัยก่อนกี้เหตุผลมีชี้ชัดคนปัจจุบันเอากันห่างวัดย่ำที่ทวนสำคัญเพราะว่าตั้งวัดเอ้ยซ้ำบ่มีอาสังจะมาปั่นติดตามปบัตันคนตั้งนอกมันเก่งขึ้น เนี่ยลองตีความหมายป่ามันตายน้ำตื้นแฝงกำคมฝากไว้ ลิขิตอักษรสุนทรก้องใกล้จบไว้หมอกอี้สวัสดีก่อนแหละนายเฮยนะ เนี่ยค่าวฮ่ำกำเมืองใจของไทยสินค้าไทยเงินบ่ไหลออกนอกประเทศ เศรษฐกิจเฮาจะก่อยดีขึ้นดีขึ้นแต่อย่างใดก็ตามเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีหุ่นยนต์ขึ้นมาแน่ใจแตนคนก็ได้เนี่ย ดาวเทียมดาวไถก็มีไปพร้อมเสี่ยงครับ สื่อสารกันด้วยทั่วทุกมุมโลกของเฮายังห่างบ่ตื้อซาวาเตื้อนะครับยังห่างไกลกันนักฉะนั้นเฮากินของไทยใจของไทยไทยทำไทยใช้ไทยเจริญแม่นก็ครับ เฮามาอู้ถึงสุขบัญญัติแห่งชาติบทที่5เนี่ย เนื้อหาเฮาจะอยู่อย่างใดจะกินอย่างใดให้มันเหมาะมันสมกับวัยเฒ่าแก่แล้วระวังกับเลือกเหล้าสุรายาเมาต่างๆ เฮามาช่วยกันอดออมประหยัดไว้บ่ดีกะฮะ ช่วยกันอดออมไว้จุมเฮาในท่านเอ๋ยเรื่องสุรายาเมาก็คือผ่อนใจ บ่ฟุ้งเฟ้อตามเขาตัวปากเกินเอ๋ย อุอากะสะท่องไว้ท่านจะได้เป็นเศรษฐีฟังนี่ครับ ยอสุนทรบทก่อนข้าวจ้อยริร่ำถ้อยเรียงร้อยกำจ่าฝากตึงพี่น้องไขว่ห้องลัฐาล้านนาไทยเฮาจุมเจ้าข้าวซอย ยุคเศรษฐกิจขัดติดลบห้อยก้าเงินบาทลอยอย่างเนี้ย เฮามาช่วยกันประหยัดรัฐบาลเปิ้นบอกจี้เฮายังเป็นหนี้เงินดอนแต่กะเป็นหนี้ IMF นะ บ่ได้อวดหูฟู่อู้จ่าสอนขอท่านลองไต่ตรองพอเจ้า เมืองไทยมีไผ่อดตายกั้นเข้ามีแต่ตุ้ยเอาอย่างนักปะทกตุ้ยจมปุ่มบมนแควดนะครับกินดีอยู่ดี ถ้าประหยัดกันเฮาท่านที่ฮักก็บ่เดือดร้อนท่านอันใด เอาธรรมพระพุทธประยุกต์ใส่ใจข้อหนึ่งนั้นนายถึงพร้อมมันหั่นนะครับถึงพร้อมกับมันการมันงานนะครับ อารักษ์ข้อสองถึงพร้อมตามขั้นประหยัดทรัพย์มันนี่ไว้ประหยัดกินประหยัดใจไว้ครับมันนี่เงินนั่นนะครับ ข้อ3กัลยาณมิตรคบใจสหายต้องได้คนดีคบมิตรที่ดีนะครับจะไปคบกับคนผ่าน ข้อที่4สุดท้ายฟังไว้ดีหลีเลี้ยงจีวีบ่ดีบ่ได้ คือปอดีปอได้นะครับ เลี้ยงจีวีคือปอดีปอได้ ถ้าไผ่ทำตามพุทธธรรมนำไว้มีอันใดเดือดร้อน มันบ่เกินใจอันใดซับซ้อนลองย้อนสู่เข้าตัวเฮา สมัยนี้น้องปี้เฮาเขาต้องหมั่นเปลี่ยนเอาเนอะสองเต้าก่อนหน้าแม่ต้องหมั่นเป็นสองเต้านะครับสมัยก่อนเฮาหมั่นหมอกเต้าหนึ่งประเดี๋ยวเขาต้องหมั่นถึงสองเต้า บางคนมันลูกหลายเนาะต้องขยันถึงสองเต้า สำคัญรักษาอาวอาหน้าป้าเฮามาอดออมใจใจ พระเจ้าอยู่หัวราชดำริไว้ปออยู่ปอได้ปอเพียงอยู่เศรษฐกิจพอเพียง อดออมกันไว้เงินไทยมันหาเขียมปออยู่ปอเพียงบ่ฟุ้งเฟ้อหั่น บุหรี่เหล้าเบียร์อดเหียเป็นขั้นบัดโตยปากมันเจนล้ำเนี่ยว่ามันไม่มีก็วันนั้นวันนี้วันนี้วันนั้นฉลองกันอยู่หั่นเนี่ยกันเดี๋ยวก็วันเกิดลูกมันก็เดี๋ยววันเกิดพ่อมันก็วันเปิดแม่มันก็วันเด็กมันก็วันครูมันก็วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักมันเมากันทั้งนั้นเนี่ยคนใหญ่น่ะนะยี่อะไรเนี่ยนะบัดโตยปากมันจะไปโตยปากมันเจนล้ำโตยใจปากก็ยากใจตัวกันโตยใจผัวก็จะมีปัญหานะ มันบ่เทิงตายเหมือนอดข้าวน้ำบ่ล้ำคุ้มเศร้าเกินไป แปลงจ้างมันเตอะของเข้าตั้งหลายเนี่ยโอ้บ่จำเป็นได้ก็บ่ซื้อย่อมได้เฮาบ่ซื้อก็ได้เหมือนกัน ตามกำโบราณเมินนานบ่ใกล้หาได้เต้าใดน้อยนัก มันบ่สำคัญเต้าอันเฮาฮักษาไว้ว่าอ้ายเงินเย็นคือเขาฮ้องว่าอ้ายเงินเย็นอ้ายเงินเย็นนะ หาเก่งบ่กลัวนะเฮากลัวคนเก็บเก่งนะแต่ หู้จ่ายกินใจอันใดจำเป็นกระเป๋าเฮาเย็นมันก็เย็นใจเจ้า อันนี้บ่ได้สอนไผ่ท่านนายหนุ่มเฒ่าอู้สู่ฉันเฮาญาติมิตร เพราะหมู่เฮาเขายังยาวชีวิตต้องคิดเผื่อได้ยาวไป โบราณว่าไว้หักได้เมินไก่ไม่ขอนได้มีเหตุหั่น ผู้คนไปไผ่ไหนจักไปด้นด้านไปเยี่ยมกอยมันนะพี่น้อง โอ้ยังมีแถมหลายยังยายซอซองบนนี้จำต้องลาทีสวัสดีทุกท่านทุกผู้เต้านี้สู่กันฟังก่อนเลยนะเฮ้ย กับพี่ไอ้หงคำกองอลินนั่นนะครับ เปิ้นบอกว่าประหยัดอดออมไว้นะช่วยกันอดออมไว้จูมเฮาท่านเอ่ย เรื่องสุรายาเมาคือผ่อนใจ ผ่อนไปพ่องบ่ฟุ้งเฟ้อตามเขาโตยปากเกินไปเอ่ย อุอากะสะคือท่องไว้ท่านจะได้เป็นเศรษฐีก็ฟังไว้เป็นคติสอนใจนะครับ เรามาฟังสุขบัญญัติแห่งชาติบทที่5ถ้าท่านปฏิบัติตามได้จะมีความสุขในตัวท่านและก็ครอบครัวท่านทันทีครับ และขอเตือนใจคนไทยตัวต้องในโขงเขตห้องเจียงใหม่เมืองเหนือเจียงใหม่ละปูลำปางมาเด้อเนาะ บ่ใจอวดหู้ฟู่อู้จะเหลือกำข้าวกำเครือเก็บเหนือใส่ใต้ ถ้าบ่สนใจไผ่ทำบ่ได้เรื่องก่อนซอใหญ่ข้าวจ้อย สำนวนบทใดบ่ใครเรียบร้อยขอยกโทษฮืออภัย แต่งโจรบ่ยั้งด้วยความตั้งใจเขียนไปกึดไปเตือเล็กเตือน้อย บางครั้งนั่งเขียนได้ถ้อยสองถ้อยเขาห้องไปกอยตังวัด เข้าเรื่องเนื้อหาสุขบัญญัติตัดตีข้อที่5พอดี เปิ้นฮือละเว้นหลีกเลี่ยงถอยหนีงดสูบบุหรี่ดีแต่เนื้อเจ้าแต่กะโอ้สูบบุหรี่นี่นะมันตวนเน็ตเหลือเปิ้นเนื้ออย่าบอก ทำลายสุขภาพนะ สูบบุหรี่เนี่ยก็เล็บดำปากค้ำฟันเศร้าเหมือนกับสูบเอายาพิษสารนิโคตินนี่นะครับกัดกินชีวิตปลิดชีพคือตายไปนี่แม่งก็มะเร็งร้ายทำลายหัวใจถุงลมโป่งใน เป็นมะเร็งตัวเลยเจ้านี่ เอาฟังไว้เถอะ ลองตัดสินใจไว้กะ จะย่างบุหรี่เหสกรรมนี่นะ ลองคือตัดสินใจวันไหนหนึ่งเบ้าก็จะบรรเทาเตือน้อย ต้องกำหนดวันไว้ให้เรียบร้อยก้อยงดสูบได้ทันที สวะบุหรี่ไว้ห่างไก่ห่างว่างหนีวันปลอดบุหรี่ควรดีงดได้ สุรากาแฟแต่อย่าเข้าใกล้บ่ควรจะไปนั่งโต๊ะมาถึงว่ามานะผมนี่ย่างอย่างเดียวข้างกาแฟนะย่างมาได้เตืออำนวยนะอันอื่นนี่ย่างหมดแล้วครับ สั่งกินอาหารสำราญโจะโม ก็เดียวกับเกิดอยากได้บุหรี่ ดื่มน้ำผลไม้ได้ผลดีหลีน้ำส้มก็ดีมีน้ำหนักขึ้น เฮ้ยการสูบบุหรี่มีสมองตื้นขี้หลงขี้ลืมง่ายล่ำสุรายาเมาอย่าเอาแถมซ้ำช่วยยังบ่ได้เนอนาย มันเป็นพิษร้ายทำลายร่างกายเป็นอันตรายอย่าไปแตะต้อง ตัดอกตัดใจอย่าไปเกี่ยวข้องอย่าได้คิดลองของนั้น สูบยาเสพติดชีวิตชอกช้ำนำโทษมาฮื้อเต็มเต็ง เสียสุขภาพบ่อาจกล้าเก่งกลายเป็นนักเลงข่มเหงเจ้าบ้าน ต้องพยายามทำตามเปิ้นห้ามสูบฝิ่นกัญชายาม้าเนี่ย มันบ่ใจของดีลองดีต้าบ่จ้าก็ฆ่าตัวเฮา ครอบครัวเฮานั้นมันจักมองเหงาสังคมบ่เอาเข้ามาในเส้น อย่าได้เข้าใจว่าเป็นของเล่นขอพยายามหลีกเว้น เล่นการพนันเปิ้นหันก็เน้นไผอย่าได้เล่นเสียคนเสียปี้เสียน้องพวกพ้องของตนเสียผู้เสียคนสังคมเขาบ่สู้ บ่ถ้าหวังรวยกับหวยมวยตู้ถึงเมื่อดวงซวยก็หัว บางครั้งเอาของจำนองขายยู่ด้วยความมืดหน้าตามัว จำนำแผวรถหมดเนื้อหมดตัวพี่น้องครอบครัวนั่งสีตาให้แต่ก็เอารถไปรถเครื่องหายไปเตียวปีกบ้านเนี่ย <laughs> รถยนต์ไปเตียวปีกบ้านนี่ก็มีนะครับ ไปเมามันแต่บ่ได้นะพี่น้องครอบครัวนั่งสีตาให้ จะเอาของคืนก็เอาบ่ได้บ่มีเงินไทยไทยซื้อ หลีกเลี่ยงฮื้อไก่อย่าได้ไปตื้อจะไปย่องยื้อกับมันการพนันนั่นตามที่เคยหันคลุกคลีกับมันเสียกันเต้าอัน มีก้าผลเสียลูกเมียอยากกั้นเพราะการพนันบีบรัด เมียก็ได้เมียก็จังไปเล่นเหมือนกัน ข้อควรระวังยังมีอยู่นักแอวสำซ่อนเล่นยิงใจสงวนตัวไว้เมื่อยังบ่สายติดเอดเข้าไปเสียใจบ่น้อยเนี่ยมักง่ายของตัวมองมัวเศร้าซ้อยเพราะเพศสัมพันธ์ทั้งนั้น อย่าได้เผลอเลอเนอะเจ้าปี้จันขอย้ำบอกคือดีๆบทหน้ายังมีก็ฟังแต่เจ้าเต้านี้สู่กันฟังก่อนเลยนายเฮย เปิ้นเตือนเอาไว้ เป๋นสุขบัญญัติแห่งชาติบทตี้ 5 นะครับ เตือนเอาไว้กับฟังครับ ท่านหลีกถ้าปฏิบัติได้นะ ครอบครัวตั๋วท่านแล้วก็ครอบครัวท่าน จะมีความสุขเน่อ จะบอกหื้อ คนเหมือนกั๋น บางทีก็คนมันบ่เหมือนกั๋น เหมือนมันเพราะเหตุใดนะปี้น้อง เน่อ ปี้อ้ายหงคำ กองอลิน บ้านดอยชัยมงคล อำเภอพาน จังหวัดเจียงฮาย เปิ้นบอกมาเน่อ ยกหัตถายอสากาพระรัตนเจ้าตังสามประก๋าน คุณป้อแม่พร้อม คุณครูบาอาจ๋ารย์ ต้านเฮยหื้อตานความฮู้เฮาได้ มนุษย์เกิดมาโลกาลุ่มใต้เหมือนกั๋นไปบ่เพี้ยน มีตี๋น มีมือ มีมันสมอง มีวิชาความฮู้เหมือนกั๋นครับ แต่มันบ่เหมือนกั๋น จะได้เขามันรวยได้อย่างใด เขามีความสุขได้อย่างใด เฮาเยียะอย่างใดอยากมีฐานะอย่างเปิ้น เฮาจะเยียะอย่างใดหื้อมีความฮู้อย่างเปิ้นเนี่ย จักหื้อคนเฮาเหมือนเอาไขว้เลี้ยน มักมีครบเสี้ยงจะใด เป๋นคนเหมือนแต๊ ป้อแม่ตังหลาย เจ้านายก็คนเหมือนกั๋นกับขี้ข้า คนเหมือนกั๋นดีมั่งมีต๋าหน้ามันผิดธรรมดาในญาติมิตร คนเฮาสมัยนักหลายต่างคิดเสมอทุกผู้ตั๋วคน ละเลิกแบ่งจั๊นวรรณะตั๋วตนหื้อทุกๆ คนเสมอภาคเจ้า แบบนี้ดีหลาย หมู่นายลูกเต้าเขาคิดกั๋นเอาอย่างเนี้ย แต่ธรรมดาเปิ้นจ๋าแจ๋งจี้บ่เป๋นดังอี้เมินมา เพราะคนเฮานี้ยังกิเลสหนา สั่งสมบุญมาบ่เหมือนกั๋นหั้น พ่องก็เปียรสั่งสมอบรมเข้าขั้น พ่องนั้นซ้ำเอาแบบขี้คร้าน บางคนใจ๋แข็ง พ่องก็แฮงอ่อนก้าน ไปคนละด้านคนละปายเนี่ย คนง่าวนั่นก้าน คนหลวกหลายจิตใจ๋คน พ่องกั๋วพ่องสู้ แต่กะบ่ฮ้องบ่ฮ้องมันบ่สู้งานนะ เนี่ยเปิ้นว่าหันเปิ้นมีอย่าไปใค่ได้ หันเปิ้นขี้ไร้อย่าไปดูแควน มองหัดมองคนในแง่ดีเหียพ่อง นึกว่าเปิ้นจะชั่วเหมือนตั๋วกา ชั่วอย่างตี้เฮาคิดกา มันบ่แน่ครับ เนี่ย คนขี้คร้านก๋านมีอันก้าอู้ บ่สู้เปิ้นคนหมั่นแต๊ คนถ่อยตี้ไหนจักไปข่มแป๊สัตบุรุษได้มีใด อ่อนแอซ้ำไร้เปื้อนใก้สหาย จักเอาอันใดแป๊คนแฮงได้ บ่ว่าตังไหนทิศใดไก๋ใก้ คนง่าวทรัพย์ใดก็เสื่อมสุด แต่กะมีทรัพย์ก็เสื่อมสุด ได้ทรัพย์มีสินจ่ายกิ๋นวอดหมด บ่เยียะงอกขึ้นเงยใด มันจะบ่งอกบ่เงย บ่ฮู้จะไปหยัง บ่เพียรเพิ่มทรัพย์ บ่ฮับฮื้อ บ่ฮับซื้อขาย หาเจ๊ากิ๋นงาย หาขวายค่ำก็เสี้ยงอะ บ่เก็บบ่หอม เอ้ย เก็บตอมปุ่มเกี้ยง บ่เสี้ยงอันใดใค่ฮู้ ตอมขี้ปุ่มมันต้องเสี้ยง จักวอนไผไหนเทพใดส่งยู้ ตั๋วเองบ่สู้แอ่วยาน คนเฮานะปี้น้องร่วมห้องสงสารเหมือนกั๋นคนมัน แต่มันบ่เหมือนกั๋นเจ้า คนเป๋นเศรษฐีมั่งมีของเข้าเปิ้นอดเปียรเอาบ่ค้าน บ่หันแต่กินบ่หันแต่ค้านบ่ก้านแดดกล้าฝนเฮง รับเด็กลูกเจ้าหูเอาจัดแจงเปิ้นบ่ใจแหงใจสมองสู้นี่ก็เนี่ยใจแหงงานตัวใจสมองตัวพ่องครับเปิ้นใจบ่ใจแหงแต่เปิ้นใจสมองสู้ เปิ้นเนี่ยเปิ้นทำนักนักกำกว่าอู้อ่านเฮียนห้อมหูเพิ่มทรัพย์เนี่ยนะก็บ่ต้องฮื้อไผ่คนใดบังคับใจฮับใจสู้เองเอา ดังอีพี่น้องเปื้อนป้องเฮาเขาไข่เหมือนเปิ้นเอาคนมั่งมีหั่น ต้องมันเวียกการอดมันจุด้านเก็บหอมหอมมันเผื่อไว้ถึงบ่มั่งมีก็หนีตุกไร้บ่ฮื้อไผได้ดูแควน หูมันเก็บไว้ถึงจะได้เงินแสนบ่แกนอันใดมีมิตรดีเจ้ามีคบมิตรที่ดี ใครมั่งใครมีใครหนีตุกเศร้าต้องอ่านตัวเฮาฮื้อนัก คนเฮามันเหมือนกันนั่นนะท่านที่ฮักก็ได้ดีชั่วทำเอา ก่อนสำเนาวางไว้ตัวอีตัวนี้สู่กันฟังก่อนได้นายเฮย คนเฮานั้นตี้บ่เหมือนกันเพราะกุศลมันก็ไว้คนเหมือนกันแต่อันสองสิ่งทำเอ่ยดีชั่วผลย่อมได้ไขว้หน้าเสมอกันครับเนี่ยดีกับชั่วนะ ย่อมได้เสมอกันครับนี่ครับก็ฟังไว้เป็นคติสอนใจนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่ฮักครับ คนอู้ปากหวานถึงก้นมันส้มยังมีคนนิยมใฝ่มัก ปากหายแต่ใจหาดีถึงมีคนฮักแต่เขียมเผาผู้คนฟังนะ อู้ฮือเปิ้นฮักยากนักจะหวังอู้ฮือเปิ้นจังกำเดียวก็ได้อันนี้แหละครับหลักกำอู้คนเมืองเฮาเปิ้นถึงว่าควรอู้แต่กำจะนำความฮักมาสู่เปิ้นหันตัวเฮา ปากเฮาอู้ใจปอใจเปิ้นเขาปากบ่ปาเอาเดือดร้อนใดเจ้า อู้แต่ความจริงใจยิงหนุ่มเท่าบจ่าเทศเอาไล่กดไปว่าคนนั่นโตดคนนั่นโตดคนนี้ก่อนจะโตดคนอื่นต้องโตดหัวเฮาตัวเฮาเองก่อนนะครับ กำอู้กำสอนสุนทรพจน์มีเหตุผลได้ดีงาม หูดักเงียบไว้ถ้าไผ่บถามฟู่จ๋าแต่กำมีประโยชน์ได้ มันอู้นักลำไปนะกับเปิ้นไผ่บะใกล้หน้าลำคาญเนญาติมิตรบ่อู้ยุยงส่อเสียดให้ปิดบ่อู้หยาบด้างโวลม คนอู้ขี้โม้คุยโตบ่สมบ่หน้านิยมมันขมเนอะท่านเจ้า อันนี้มันเป็นคติสอนใจยังยายแบบเบาพุทธภาษิตเฮากล่าวไว้ อุทกภัยอัคคีภัยวาตภัยให้มีหน่วยช่วยได้บรรเทา โอตภัยให้นี่นะปากให้เฮาเขาหาหน่วยบรรเทาที่ไหนจากใดแม่งก็ครับ ปากของเฮานะอาเอาที่ไหวปลาสวยปลารวยก็ได้พร้อมตัวปากอยากกินปลาเจ้ามันกีดจ้อมปลาต้องแตกหั่นก็หันมา อู้จ๋าม่วนเพราะมันมีปัญหาติแต่เวลากาละมันมีน้อย จำใจจากจรมังอ่อนยอดซอยก้อยเก็บมาจอยเตื่อน้อยโอ้ยยังมีแถมหลายอำนวยพี่น้อยก้อยเล่าสู่อันปันฟังวัดจะนังฟังกันเต้าอี้เต้านี้วาดวางลงก่อนเลยนายเฮ้ยฉะนั้นปากเขาเนี่ยมันสำคัญนะครับ อูไล่อยู่กว่า วันนี้อาจจะได้ประโยชน์กับรายการค่าวฮ่ำกำเมืองบรรณกันน้อยทีเดียวละครับฟังเอาม่วนก็ได้เหมือนกันนะครับ จากลาพี่น้องเหียกำผมอำนวย กลำพัด สวัสดีครับ